สวัสดีค่ะทุกคน มากินมาม่ารสต้มยำด้วยกันนะคะ เมนูอร่อยกินง่ายๆ มื้อเช้าค่ะ
เสร็จแล้วรีบไล่ไปนะคุยแล้วไม่คุยด้วยไล่ไปเลยนะออกไปเลยนะ
เปรี้ยวจี๊ดอร่อย มากินด้วยกันนะคะ
แดกเสร็จแล้วออกเลยนะถ้ากินข้าวไปนั่งร้านนู้นนะ ไป คุยด้วยไม่คุยด้วย
ไอ้เหี้ยกูรู้ข่าว
อร่อยค่ะ ซดน้ำร้อนๆ
หลบนานที่หายไอ้เมียหลบเมียเนี่ย
เนื้อข้าว
ไม่หลบไม่อ้วนสู้ไม่ไหว
โอ้ย สมควรเลยโดนจานกิโลเนี่ย
อร่อยนะ มาม่า กินง่ายๆค่ะ กินง่ายๆ
พูดจะอู้เลยเมียโมเนี่ยเมียโมโหโดนจานกิโลตี
ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหว เฮ้ยไม่หลบ
มันร้อนนะ กินเร็วไม่ได้มันร้อน
หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงก็เลี้ยงไม่ได้เหี้ยเอ้ย
เปลี่ยนรสชาตินะ นานๆเปลี่ยนรสชาติอร่อย
มือทำมวยหวยทำเจ๊ง
เส้นเหนียวนุ่ม มากินด้วยกันค่ะ ซดน้ำเปรี้ยวๆนะ อร่อย
โต้คลื่นโต้ลมให้นมสองเต้า ลำบากยากเย็นไส้เอ็นของเราไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่อยู่ตลาดมหาชัยนะคะ อยู่ท่าปลาท่ากุ้ง เสียงดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแม่ค้าเขาเยอะ
นะจานกิโลเนี่ยโดนไปหลายทีแล้ว
อร่อย ปั่นหน่อยจะได้เย็นๆ มันร้อน ร้อนๆ ลวกปาก เส้นเหนียวนุ่มค่ะ สดน้ำร้อนๆเนาะ มากินด้วยกันนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม ซดน้ำหน่อยเปรี้ยว อร่อย
หวานเจี๊ยบ
มาอร่อยด้วยกันนะคะ ซดน้ำหน่อย เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด อร่อย กินรสเปรี้ยวๆแล้วมันสดชื่นค่ะ อร่อยจริงๆนะขอบอก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย